แล้วเจ้าข้า เมื่อแม่อยู่แล้ว
นี่นะครับ
ลูกขออัญเชิญ
นางรำเตรียมรำวันนี้ 300 ชีวิตนะฮะ 300ชีวิต
แม่พระธรณี รับโภชนาหาร ทั้งหลายเหล่านี้ พร้อมทั้งเปิดธรณี ให้ปวงเทพเทวา เสด็จมาเป็นประธานในพิธี
เสี่ยงดวงกันแล้วกันนะครับ ใครอยากได้ตัวไหนก็เสี่ยงกันเอานะ
ให้พิธีบวงสรวง อัญเชิญองค์พรหมในวันนี้
หนูยังว่าเอาได้ไหมเด้อ
เกิดความขลัง
อันนี้สวยเนี่ย
ความศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิด
91เพราะว่าวันนี้เดือน1วันที่9
โอมศิวะนารายณ์ ลูกขอเบิกเลิกเบิกชัย ขอท่านเท้าไทย
สวัสดีครับ
สิ่งใดอันประเสริฐณศิวะนารายณ์
บนนี้อะไรเนี่ยโรงทานลูกหลานปู่ปาริจิต
ขอบารมี แม่พระธรณี ขอจงเปิดธรณี ด้วยณกาลบัดนี้ อินทรีนวัน ตะสโน โอมมะปติ อินทราอินพรหม แม่ทั้งห้าพระองค์
พอลลี่
ขอจงมา
พอรี่พลังมด
ชุมนุมห้อมล้อม ประสิทธิประสาทพร ขอจงเปิดธรณี ด้วยณกาลบัดนี้ ลูกจะกระทำการสิ่งใด ขอให้สำเร็จ รุร่วงไปด้วยดี ทุกประการ เจ้าทุ่งเจ้าถ้ำ เจ้าที่เจ้าท่า เจ้าป่าเจ้าเขา อีกทั้งพญายมในล่าทั้งหลาย มาชุมนุมห้อมล้อม ประสิทธิประสาทพร ให้กับข้าพเจ้าและครอบครัว ขอให้เปิดเงิน เปิดทอง เปิดโชคเปิดลาภ เปิดความสำเร็จ เปิดความสมบูรณ์พูนสุข เปิดธุรกิจการค้า เปิดความเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี โอประสิทธินารายณ์ ลูกขอเลิกชัยเบื้องบน จงเปิดทั้งสี่ทิศแปดทิศ ลงมาจุติ ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ทำพิธีณบัดนี้ ด้วยเถินลั่นของก้าวลา ขอย่อกรวอนวาย ทั้งซ้าย ขวา ไหว องค์สมเด็จ พระศาสดา พระสัมมาสัมพุทธองค์ ผู้ทรง ญาณ พระองค์ทรงมีซึ่งเมตตาสร้างศาสนา พาสา คำสงสาร เหมือนแสงสว่างทั่วทัน ได้พ้นผ่านความทุกข์ สุข สบาย จะขอไหว้ พระธรรมคำสั่ง สอน สมเด็จพระชินวรท่านตรัสไว้ สอนให้มีศีลธรรมวัฒนธรรม ประจำใจ ให้ชาวไทยรู้ทั่ว ว่าชั่ว ดี จะขอไหว้ พระสงฆ์ดำรงพระศาสนา ตลอดมาถึงเราท่านทุกวันนี้ ท่านได้แนะนำคำสั่งสอนของพระมุนี สมเด็จพระชินสี ท่านสั่งสอนนิกร ชน สอนให้มีศีลธรรมวัฒนธรรมประจำจิตอย่าได้คิดทุจริต ผิดเหตุผล สอนให้มี ศีลธรรมวัฒนธรรมประจำตนเกิดเป็นคนจงทำดี มีเมตตา จะขอไหว้ เทวันทวนทุก สถาน ตลอดวิมานแดนดาว วดึงสาง ตลอดทางอินพรหมโยมเทวา จงมาสถิตที่ พิธี มงคล จะขอไหว้ เท้าจตุโลกบาลทั้งสี่ทิศ ที่สถิตตามตำแหน่งทุกแห่ง หน จงมาสถิตที่ พิธีมงคล ขอทุกคนในที่นี้จงมี ชัย ลั่นของก้าวลา อิติปิโสภความือ